โอ้ย มื้อนี้มาว่าสิได้ทัน ว่าสิทันเก็บปลา <laughs> เพิ่นโลดเก็บก่อนเบิดแล้ว เบิ่งแน่กว่า โอ้ นาพ่อใหญ่อาจารย์อุดมทิพย์ เบิ่งแน่ ยังแต่หอยเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ เก็บหอย ออกมาว่าสิทันซั่นดอก โอ้ย บ่ได้เรื่อง บ่ทันลงซ้ำ ก็อย่าแล้ว บ่ได้ลงขี้ตม ยังอีกหนองหนึ่ง <laughs> ยังอีกหนองหนึ่งนี่ <laughs> เย้ หนองนี่ยังอยู่นี่ ยังสิดูดอยู่ สิดูดอีกหนองใหม่นี่ โอ้ หนองนี่หลายหลายปลา อุ้ย มีน้ำใสไหลเย็นพี่น้องเอ้ย คักคัก โอ้โธ่ หลายอีหลีปลานี่ ปาโธ่ โอ้ โพด โพด เต้นนะแม่ เต้นนะแม่ เอาแล้ว เต้นนะแม่ ก่อนเบิ่งปลาก่อน พู้น โอ้ย ปลาหลายแท้ มาพี่น้อง มา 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 เบิ่งแน่นี่
กันในเดือนหนึ่งบ่
โอ้ย กินอยู่เถียง เถียงไฮ่เถียงนา ลมพัดโวยโวยอยู่คักๆ เด้
นี่หนูที่มันสั่นหน่อย
เออ โต เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อันนี้น่ะ แม่นหยังอันนี้น่ะ
เป็นหยังเบิดอันนั้นก็ได้
เอา เอา เอา
กันผู้เดียวเพิ่นเนาะ เพิ่นยังศิลา
โอ้ เจ้าก็กินบ่นี่นะ
กินแล้ว
แต่เก่าเจ้าคือบ่กินดิบ
แซ่บแซ่บ บ่ได้ดิบ
โอ้ย หาก็เห็นเจ้ามากินดิบมื้อนี้แหละซั่น มันแซ่บอีหลี ฟังเว้าเนาะ เบิ่งแน่นี่ น้ำจนบกนี่ ยังสิลงไปงมมาอีกอยู่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
ปลาแซ่บทั้งปลาบ่คาวอะ
โอ้ย ปลากับปลาบ่ได้คาว บ่ได้คาวบ่
เบิดแล้วปลา
เออ เอา ซั่นข้อยก็สิกินนำกัน คือกันจ้ะ โอ้ย จนเอื้อม โพดว่านั่งกินกระดักกระดอแต่ศิลา ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว กลับเมือก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ โอ้ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຝົ້າດອກໜອງປາມື້ນີ້ ຄືຊິເບິດແລ້ວແຫຼະບັດນີ້ ກັບເມືອ <laughs> ກັບເມືອກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ ອຳລາພາຈາກກ່ອນ ຫຼັງຈາກຮັບປະທານອາຫານແລ້ວກໍດີ. ຖຽງນ້ອຍຄອຍນາງ ໂອ້ຍ ຕູບນ້ອຍແດນສະຫວັນບ້ານເຮົາ ເຢັນເຢັນ ທຳເລເຢັນເຢັນ.
ອັນນີ້ຍັງສອງອັນນີ້ເດ້ສະ
ສະວິງ ປ້າໃຫ້ຂ້ອຍອັນໜຶ່ງກໍໄດ້ ສະວິງນະ.
ສະວິງເສຍຂອງຈັນເວາະແລ້ວເອົາເມືອແລ້ວ. ໂອ້ຍ
ກັບກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ ໄປ ບາຍບາຍ.
ຕາຍ ຕາຍກັນ.